สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมเดิร์นบ้านทุ่งนะครับวันนี้เราจะพาไปชมการรีโนเวทบ้านไม้สองชั้นสไตล์โมเดิร์นครับ ไปเลยครับ โอเคครับตามมาเลยครับ นี่เราก็มาพบกับช่วงด้านล่างครับเป็นห้องโถง ส่วนตัวนี้เป็นช่วงห้องที่ต่อเติมออกมาจากโครงสร้างเดิมนะครับจะเป็นขนาด สามจุดห้าคูณสามจุดห้า นะครับ ผนังตัวนี้ก็จะเป็นไม้คอนวูดสังเคราะห์แล้วก็ทาสี ย้อมไม้และเคลือบเงาสำหรับวาง ชั้นทีวีนะครับ อันนี้ก็มีโคมไฟซาลาเปาให้หนึ่งชุดเนาะ ขนาดกระเบื้องหลังนี้จะใช้ขนาดที่ หกสิบคูณหกสิบ นะครับเป็นแกรนิโต้ ลูกค้าสามารถเลือกลาย หรือขนาดได้ครับมีงบมีงบ <coughs> ให้ให้อยู่ ต่อมาครับก็เป็นห้องโถงของบริเวณโซนโซนเก่าของตัวบ้านเนาะ ก็จะมีอันนี้ มีเป็นโคมไฟให้ ไฟซ่อนหลุมเดิมทีตรงนี้จะเป็นเป็นลอดนะครับของตัวบ้านเลยนะครับเราก็ทำการเก็บทำเป็นฝ้าอยู่นะเพื่อซ่อน ไม้ลอดเดิมให้มันดูดียิ่งขึ้นนะ นี่นะครับ จากประตูทางเข้ามาปั๊บเราก็จะมีแบบประตูด้านข้างนะสำหรับออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะสำหรับต่อเติมก็ได้เป็น สวนหย่อมปลูกต้นไม้อะไรเนี่ยทำได้หมด มาครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไป ตอนนี้เนาะโคมไฟเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะ ก็จะมีอยู่สามสีนะ ตอนนี้ก็มีรีโมทสองอันนะ ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ ครับ อันนี้เราก็เข้าสู่ห้องครัวเนาะส่วนด้านหลังเดิมทีห้องในตัวนี้นะมันจะกว้าง แต่ทีเราย่อขนาดไม้กับ กับพื้นที่แล้วก็ตามงบ ตรงนี้ก็จะมีประตูหลังเนาะ ประตูหลังวงกบก็จะเป็นวงกบ ยู พี วี ซี ครับสำหรับ กันน้ำกันปลวก ความชื้นได้หมดประตูก็เหมือนกัน เป็นประตู ยู พี วี ซี เหมือนกันครับ ต่อมาเนาะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำครับเข้ามาดูได้ ห้องน้ำก็จะมี shower งบให้เนาะมีงบสุขภัณฑ์ให้ก็จะมี shower พวกก๊อกพวกโถอ่างกระจกราวแผ่นผ้าเนาะ แล้วก็กล่องทิชชู่เนาะก็จะมีงบให้ลูกค้าถ้าไงสนใจติดต่อมาทางเพจหรือทางช่องก็ได้ ครับตัวนี้ก็จะมีงบกระเบื้องให้กระเบื้องผนัง กระเบื้องพื้นให้หมดให้ลูกค้าเลือกลายได้ก็จะมีงบให้ ตามความต้องการลูกค้าเนาะ แบบนี้ครับเทน้ำหมดแล้วผ่านไปแล้ว ประตูก็เป็น ยู พี วี ซี นะครับลาย ลายซากุระเนาะ สวย เรียบดูเรียบง่าย ห้องนี้ก็เหมือนกันนะห้องนี้ก็เป็นโซนของห้อง ตั้งผู้หญิงนะครับ ก็จะมีเหมือนกันกับห้องนู้น ครบทุกอย่าง ก็จะเป็นหลังนี้ก็จะมี อยู่ สามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะหนึ่งห้องครัวสองห้องโถง แล้วก็ระเบียงด้านบนเดี๋ยวเราขึ้น อันนี้ก็มาเคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะมี มีแถมให้ ก็จะมีตามงบให้มูลค่าของบ้านเนาะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็จะซื้อมาก็ทางเราก็จะมีการติดตั้งให้เป็นรูดดูดอากาศ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์สองหลุม โอเคใช่ไหม อ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูนะภายในก็จะเป็นการวางท่อวางอะไรแล้วเก็บสี เก็บสีให้เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็สำหรับวางใส่เตาแก๊สเนาะใส่เตาแก๊สนี่ก็เป็นสายสำหรับต่อกับ เครื่อง ทำอาหาร อันนี้ก็เรียกอะไรจับเนี่ยลืม ทางขึ้นเดิมก็ระดับบ้านมันดีขึ้นเนาะบันไดเราก็ต้องทำระดับยกเพื่อให้มันความชันหรือ ทางขึ้นให้มัน balance กัน ก็จะมีราวเสริมมาให้ ราวเหล็ก โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองแล้วนะตอนนี้เราจะมาดูด้านหลังแล้วด้านหลังก็เป็นหลังคา จากห้องครัวนะจากชั้นสองมาจากหลังคาชั้นสองเวลาซ่อมแซมอะไรก็จะได้ง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็นทางลงเนาะ หันมาอีกทีครับตรงนี้เป็นทางลงเนาะ มีไฟมีโค้งให้มีราวจับให้นะ เป็นราวเหล็กมั่นคงแข็งแรงสีดำ ดำด้านเนาะ พื้นตัวนี้นะครับเป็นพื้นเดิมแล้วก็ขัดแต่งแล้วก็อุดร่องนิดหน่อยเนาะเสร็จแล้วเราก็เคลือบเงาเคลือบเงาลงแลกเกอร์ ทินเนอร์เคลือบเงาให้ โอเค นะครับ นี่ ข้างบนก็จะเป็นไฟซ่อนหลุมนะครับขนาดของห้องโถงนี้นะ ก็สาม สามจุดห้า สามจุดห้านะโดยประมาณแล้วก็คูณด้วยความยาวเจ็ด เจ็ดเมตรกว่าเกือบแปดเมตร แล้วก็จะมีสองห้องนอนตรงนี้เนาะห้องเดิมห้องนอนเดิมก็จะเป็นแบบเดี๋ยวเอาให้รูปให้ดูนะ เดี๋ยวเอารูปแทรกให้ดูเลย โอเคครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนที่เราปรับใหม่ เดิมทีก็เป็นผนัง ไม้อัดแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดก็จะเป็นไปเป็นผนังเบา ผนังเบาเป็นโครงเหล็ก ลูกตั้งก็ห้าสิบห้าสิบซอยโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม control ไฟ ไฟ บันไดเนาะโคมไฟบันไดอ่ะ เปิดสามารถเปิดข้างบนกับข้างข้างล่างได้นะครับตอนนี้ โอเคไฟตรงนี้ก็จะเป็น control ไฟ ไฟซ่อนซ่อนซ่อนหลุมนะครับแล้วก็ไฟโคมข้างบน ต่อมาดูข้างในต่อครับ ข้างในก็จะเป็นห้องนอนนะหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีสำหรับไว้ วางของพื้นก็เป็นพื้นเดิมไม่ได้ทำอะไรมากแค่เคลือบเงา ครับดูอีกห้องนึงครับทีนี้เราไปดูห้องระเบียงต่อกัน อันนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งห้องใหญ่ เป็นห้องใหญ่แล้วก็จะมีแบบ พื้นที่กว้างนะแล้วก็จะมีอันนี้แอร์ก็เป็นแอร์เดิมนะตอนแรกก็ถอดลงไปก็ติดตั้งใหม่ ติดตั้งใหม่ แล้วก็มีหน้าต่าง กว้างก็สำหรับทำงานนั่งตรงนี้ มองลงไปหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวยังไงจะพาไปดู ระเบียงด้านหน้า สำหรับนั่งชิลดื่มเบียร์แล้วก็กาแฟตอนเช้า ตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นได้บรรยากาศดี ตอนนี้เราก็มา present ระเบียงด้านหน้าก่อน โอเค โอเคครับตอนนี้เป็นพื้น พื้นในตัวปูด้วยวีว่าบอร์ดเนาะแล้วทับด้วยแผ่นสังกะสีกันซึมนิดนึงแล้วก็ปูทับด้วยแผ่น <coughs> ไม้ สังเคราะห์ลายเส้นเนาะแล้วก็ลงสีย้อมไม้แล้วก็เคลือบ อีกทีหนึ่งตัวนี้จะใช้เป็นราวเหล็ก ใช้เป็นราวเหล็กแล้วก็เป็นกระจกหนาแปดมิลเนาะกันตก โอเคครับ แล้วก็มีไฟมีไฟมีไฟข้างบนด้วยนะ ดูดูได้ บรรยากาศนั่งตอนเย็น ได้ชิวๆอยู่ เจ้าของบ้าน โอเคครับตรงนี้ก็จะมีด้านข้างเนาะ เป็น สำหรับนั่งชิวได้สบายเลยมีกันตกได้เป็นราวเหล็กแข็งแรง ทำด้วยเหล็กแล้วก็บุด้วยกระจก แล้วก็ทาสีด้านๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไงเราจะพาไปดูนอกบ้านต่อครับ โอเคครับเราจะไปดูนอกบ้าน นอกบ้านก็มีไฟนอกบ้านให้นะ สำหรับนอกบ้าน โอเคแล้วเราก็มา ทางเท้านะทางเท้าเราจะมีเราจะมีให้เนาะเราจะมีงานแถมให้ สำหรับลูกค้าที่งบถึงตามที่งบที่กำหนดเนาะยังไงก็ติดต่อลองมาสอบถามดูก่อนได้ โอเคครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียงด้านข้างนะครับที่ออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะ นี่ก็จะเป็นพื้น ระเบียงข้างบนเนาะแล้วก็ตกแต่งด้วยไม้ ไม้สังเคราะห์ลายเส้น นี่ก็จะเป็น ปลั๊กไฟนอกบ้านนะกันนะ นี่ก็จะเป็นไฟ ไฟที่ หน้าบ้าน อันนี้เราจะใช้เน้นสีให้มันแบบเปื้อนน้อยอ่ะทำความสะอาดตัวนี้จะทำความสะอาดง่ายถึงเปื้อนนะ มันจะ เป็นกึ่งเงาตัวนี้จะเป็นกึ่งเงาสิบปี สีของ เบเยอร์ เป็นสีของเบเยอร์ โอเคครับมาดูต่อไป เราจะมาดูข้างล่างต่อ ข้างล่างเราก็จะเป็นโทนสีเทาสีเทาแก่แล้วก็สีน้ำตาลแก่เนาะเพื่อให้มันดูแบบ ออกโมเดิร์น สีเทาแล้วสีเทามันจะสวยกว่านะเวลาแบบ การใช้งานนะมันสีมันจะไม่ซีดนะถ้าเราเล่นสีเทาเข้มๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเสาเสาเดิมจะเป็นเสาสำเร็จนะแล้วก็ก่อ วัสดุก่อหลังนี้ก็จะเป็นบล็อก บล็อกคอนกรีต แล้วก็ฉาบตีตะข่ายให้เรียบร้อยนั้นแล้วก็ฉาบแล้วก็แต่งด้วยร่อง ยู บี ซี แล้วก็ทาสี นี่ก็มีไฟด้านข้างให้เนาะ สำหรับด้านนี้มันมืดนะเวลาเดินผ่านไปผ่านมาก็จะมีไฟด้านข้างให้ โอเค เรามาดูรายละเอียดรายละเอียดของตัวบ้านวัสดุต่างๆเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเคครับเราก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับวัสดุหลังนี้เนาะที่เป็นบ้านไม้สองชั้นนะว่าใช้อะไรบ้างนะเปลี่ยนตรงไหนบ้างเนาะ เดิมทีบ้านตอนนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นเนาะหลังคาก็เป็นสังกะสีธรรมดาแบบบ้านนอกทั่วไปเนาะชนบทที่ก็ทำกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วเดิมทีเนาะเสร็จแล้วตัวนี้ด้านล่างมันจะเป็นก่ออิฐแดงฉาบธรรมดาแล้วก็ วงกบประตูไม้อะไรนะครับเดี๋ยวมีรูปให้ แล้วด้านข้างฝั่งหลังฝั่งนี้เนาะฝั่งลงรถฝั่งถ้า หันหน้าเข้าบ้านก็อยู่ซ้ายมือ เดิมทีก็จะมีผนังฝามันทำให้น้ำหนักเสาแตก ที่ทางผมได้เข้ามาดูและประเมินแล้วว่าเสาน่าจะรับหนักไม่ไหวก็ต้องทำการ เอ่อ รื้อเสาด้านล่างแล้วก็ดีดเสาขึ้น ดีดเสาดีดบ้านขึ้นเปลี่ยนเสาทำฐานรากใหม่คานคอดินใหม่หมดเนาะ แล้วก็เปลี่ยนไม้ฝาเพราะว่าฝาข้างบนเป็นฝาไม้ แล้วก็มันมีการกินของปลวก ก็ได้ทำการรื้อ หรือจากนั้นแล้วก็เปลี่ยนหลังคา เอาหลังคาเดิมออกให้หมดเหลือแต่ เอ่อ <coughs> ภาษี แล้วก็ใช้เป็นโครงเหล็ก แล้วเปลี่ยนทรงเป็นโมเดิร์นนะครับใช้สังกะสีสีเทาเป็นเมทัลชีต กุฟอยล์หนา ศูนย์จุดห้า มิลกันกันร้อน ส่วนไม้ฝาก็รื้อออกหมดทั้งลูกตั้งลูกนอนประตูหน้าต่างรื้อออกเอ่อจะเหลือส่วนของพื้น พื้นเดิมแล้วก็เสาชั้นสองเดิม แล้วก็เปลี่ยน เอ่อเอาไม้ฝาออก เอาไม้ฝาออกแล้วก็ เอ่อยิงเป็นโครงผนังเบาเป็น เอ่อวัสดุเบา เดี๋ยวจะมีภาพให้เป็นอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็กูด้วยไม้ไม้ฝา ไม้ฝาของเทอร่า จะทำงานทาสีจะออกมาดีกว่าของยี่ห้ออื่นนะครับในถ้าผู้อื่นสนใจ จะเป็นของเทอร่านะเพราะว่าทาสีแล้วจะเงา แล้วก็อิ่มสีดี ภายในก็จะกูด้วยยิบซ้ำยิบซ้ำผนังเบา แล้วก็ด้านล่างจะเป็นก่อด้วย ก่อด้วยอิฐบล็อกฉาบ อิฐบล็อกฉาบแล้วก็กับเสียมธรรมดานี่แหละทั่วไป โอเคแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเอ่อดีดเสร็จแล้วก็ถมดินเนาะเปลี่ยนเสา เปลี่ยนเสาเดิมออกแล้วก็ตั้งเสาใหม่ ถมดินแล้วก็ทำ footing footing แล้วก็รัดคานคอดินใหม่ทั้งหมด ก็จะเป็นงานใหม่ข้างล่างเราจะเป็นงานใหม่ทั้งหมด โอเค